นิทานเรื่อง ห่านกับนกกระสา ณ บึงใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง ห่านและนกกระสาชวนกันเดินท่องน้ำหาปลาเล็กปลาน้อยกินเป็นอาหาร สัตว์ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่า หลังพุ่มไม้ที่อยู่ริมบึงนั้น มีนายพรานคนหนึ่งยืนถือปืนคอยท่าจะยิงพวกมันอยู่ ในขณะที่นกกระสาค่อยๆกินปลาอย่างไม่รีบร้อนนั้น ห่านกลับก้มหน้าก้มตากินอย่างไม่ยั้ง เมื่อนกกระสาหันมาเห็นจึงพูดเตือนขึ้นว่า นี่ท่าน ถ้ากินมากขนาดนี้ระวังจะบินไม่ไหวนะ แต่ห่านไม่ได้สนใจคำเตือนนั้นเลย มันยังคงกินเอากินเอาอย่างไม่คิดถึงอะไรเลย ส่วนนายพรานพอเห็นนกกระสาและห่านเผลอ ก็ยกปืนขึ้นตั้งท่าจะยิง พอดีนกกระสาหันไปเห็นเข้า จึงรีบบินหนีไปในทันที ในขณะที่ห่านซึ่งหันมาเห็นนายพรานเหมือนกัน แต่เพราะท้องอันหนักอึ้งของมันทำให้มันไม่สามารถจะบินขึ้นได้ จึงต้องตกเป็นอาหารของนายพรานในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่เชื่อฟังคำผู้หวังดีอาจสิ้นชีวีไม่รู้ตัว นิทานเรื่อง ห่านอยากเป็นหงส์ กาลครั้งหนึ่ง มีห่านตัวหนึ่งมีขนสีขาวราวกับหิมะ มันรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากกับความงามที่ธรรมชาติได้มอบให้แก่มัน และเจ้าห่านก็คิดว่าตัวมันเองเป็นห่านที่สวยงามที่สุดในฝูง เจ้าห่านเริ่มแยกตัวออกจากฝูงและว่ายน้ำตัวเดียว มันพยายามวางตัวให้งดงามและสง่างามที่สุด โดยการชูคอให้สูงเท่าที่มันจะทำได้ เพราะมันคิดว่าถ้ามันมีคอที่ยาว มันจะงดงามราวกับหงส์ เจ้าห่านยืดคอของมันจนรู้สึกเจ็บไปหมด แต่มันก็ยังไม่ละความพยายาม จากนั้นมีกบตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมาและพูดขึ้นว่า ถึงเจ้าจะพยายามเพียงไร เจ้าก็ยังเป็นเพียงห่านตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถจะกลายเป็นหงส์ได้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ การเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ของตัวเองเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้